ขอบคุณครับ12 ใบแดงแล้วครับผม
เชิญเข้าสู่ด้านในได้เลยนะครับคนด้านนอกเข้ามาด้านในนะครับเพราะเดี๋ยวด้านในจะไปด้านนอกแล้วนะฮะ
12 ใบแดงแล้วครับผม
ใครอ่ะ
แม่ถือได้ไหมครับผมถือโทรศัพท์อยู่ครับ
อ๋อตอนนี้เป็นที่น้องโน้มาแล้วนะตอนนี้ น้องโน้มาแล้วนะครับน้องโน้
ใช่เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ไปเข้าอีกด้านหนึ่งด้านหลัง
ไปเข้าอีกด้านครับคุณเข้าผิดแล้วครับ น้องโน้
2 แดงขอบคุณครับตอนนี้12ใบแดงนะทุกคนทุกคน 1,500 คนขอคนหนึ่งแดงแล้ว
ไปวนข้างหลังครับน้องโน้ ไปเข้าซอยเซเว่นเลยครับ ออกข้างหลังครับ
ขอคนหนึ่งติ้งช่วยพี่ชายหน่อย
ไปเข้าซอยเซเว่น อ้อมไปด้านหลัง
ขำน้องเติ้ลฮาจริงเติ้ลฮาจริง
ทุกคนทุกคนครับตอนนี้น้องนกกฤษฎามาแล้วครับ
13ใบแดงแล้วพี่สาว
วันนี้คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
13ใบแดงครับ14ครับผม14แล้วทุกคน14แล้ว
ไปบอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าตอนนี้น้องนุมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเขาเป็นเจ้าของวันเกิดใช่ไหม
ใช่
เขาใส่เสื้อสีอะไร
สีขาวอะไรอ่ะ เลอะเทอะแล้ว
เดี๋ยวรอชุดเขาก่อนมันไม่ใช่ชุดนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเดินเข้างานกันครับเราเล่นกันกี่โมงนะ
สองทุ่ม45
เล่นลิเกตอน 2 ทุ่ม
อะไรไง14แล้วครับทุกคนครับ14ครับผม14ครับ เขาจะได้นี่ไงเขาได้มาเหมือนว่าก็คือเหมือนแบบเป็นดาวล้อมเดือนใช่ไหมดาวล้อมเดือนสีส้มอ่ะสีส้มแล้วดาวล้อมเดือนก็คืออยู่ตรงกลางไงใช่ไหมสีขาวอยู่ตรงกลาง ใช่ไหม
อยากเป็นรักคือใจนะ
จ้าจ้า โอเคโอเคได้ครับ
หล่อเยอะนะ FC เขาเยอะ
<laughs> ก็นี่ไงเอ๊ะอันนี้เวลาเอากลมๆไว้ตรงกลางไหมครับ
ไหนตรงนี้เหรอ
เนี่ย
อันนี้ไม่แปะรูปเหรอ
อ๋อแปะรูปใช่ใช่
ใช่แปะรูป
อ่า โอเคแล้วก็เนี่ยห้อยคอตรงนี้ ห้อยคอตรงนี้อาจารย์
ใช่ไหม
อืม
ห้อยบนหรือห้อยนู้น ได้หมดเลยนะถ้าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ห้อย
ได้หมดเอาเนี่ยครับไปข้างล่างครับ แล้วก็เนี่ยห้อย
อันนี้บนนะ
อันนี้บนนี้บนนี้บนอันนี้บนเดี๋ยวโอเคมันนับไปเลย อันนู้นน่ะเราให้นุ พี่น้าทำไปเลยที่พี่นะครับจะได้ขึ้นไป ขอบคุณครับผม40แดงครับผม40แดงอีก10แดงครบ50ครับได้ครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง อุ้ยตัวเล็กนิดเดียวเองตัวจริงอะ นึกว่าอ้วน
ครับ
อ้าว
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
น่ารักจังเลย
อะไรต่อนะพอแล้วอะไรต่อนะ
2805
ขอบคุณครับทุกคนอีก10แดงครบ50ครับ มันโดนป่ะน่ะ มาละ
มันแต่ว่ามันจะ
ใครบอกอ้วนคนดูครับ อย่างเงี้ยทุกคนนะครับใครเจอแน็กก็บอกว่าอ้วนอ้วนอ้วน
อย่าลืมผ้าปูนะคะ
โดที่ตัวเธอมีตังค์หมื่นปะ หมื่นวะมีถึงปะ
นี่ในนั้นมี
ฮะ
รางวัลนี้
แล้วมี20,000เหรอ20,000ถึงปะ
ไม่แน่ใจแต่ใกล้เคียงได้ ติ๊ง
ไม่เพิ่มเนี่ยไปอ่ะไม่เดี๋ยวเราไปเอาที่น้ำหมีก็ได้เราโอนให้น้ำหมี เราเพราะเราให้หนูสี่เดี๋ยวเรามันไข่สอง เดี๋ยวนี้ไปเพิ่มโนริเกแต่ว่านี้ไปก่อน อันนี้ของเรานี่ของนุนี่ของนุ
ทั้ง20,000ใช่ไหม
ของนุอีก20,000ผมไม่ได้เป็นคนอ้วนแต่ผมเป็นคนหล่อใช่ เมื่อกี้ป้าเดินมาบอกว่าตัวในนึกว่าอ้วน พอเจอตัวจริงแล้วก็อ้วน จ้า ฮะก้าวคนเดียวก้าวคนเดียว แล้วก้าวแล้วก็ไปท้องพระโรงแล้วค่อยไปเสมอ โนโนแต่ถ้าจะให้ดีอ่ะฉากแรกเอาก่อนเลย จะเปลี่ยนชุดปะล่ะ ก็คือเพราะว่าถ้าก้าวนะภาคสอง แต่ถ้าเราจะให้ปฐมมาเลิกบทลงอะไรเงี้ย ฮะภาคสอง เออ ก้าวไปท้องพระโรงนะ ก้าวไปท้องพระโรงเออ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สายไหมทุกคนที่หน้าบรรยากาศของงานบ้านบารมีนะครับ ที่เป็นวันเกิดของน้องนุชแล้วก็เป็นงานปลีกนะครับ ที่คุณแม่พัดนะครับ แห่งวัดใหม่ปิ่นเกลียวได้หามานะครับ แล้วคุณแม่เขาน่ารักมากเลยเขาบอกว่าที่เขาหามาในวันนี้เนี่ยเพราะว่า วันเกิดน้องนุอ่ะมันคือพรุ่งนี้ แต่เขาบอกว่าพรุ่งนี้มันไกลเกินไป แม่พัดเขาก็เลยบอกว่างั้นแม่หา1วันถวายวัด ถือว่าเป็นวันเกิดให้กับน้องถือว่าจะวันเกิดน้องนุจะได้จัดวันเกิดที่นี่ใกล้ๆบ้าน เนี่ยแหละอันนี้คือสิ่งที่มันน่ารักแล้วมันก็ คุณแม่เข้าใจดีอ่ะ นะครับ ผมตั้งยอดวันนี้ผมให้น้องนุ ผมตั้ง เขาให้ผมไว้20,000เนี่ยมันเกิดผมอ่ะผมก็เลยให้เขา40,000ผมตั้งใจไว้อย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวสุดท้ายพี่ก็ต้องมาเปิดติงแต่ว่าตอนนี้พี่ให้น้องนุ40,000นะแต่ว่าพี่เพิ่งได้แค่40ใบแดงเองพี่เพิ่งได้ 4,000เอง ทุกคนไงฝากด้วยนะฝากด้วยนะพี่ชายเพิ่งได้4,000เอง อีก60ใบแดงครับอีก60ใบแดงช่วยกันหน่อยนะ แต่วันนี้พี่ชายนะฮะให้น้องนุ40,000ตั้งใจไว้แล้วเพราะเขาให้ผม20,000ไงวันเกิด
อะไรชอบดูลี่เอง เอาเลยได้ไหม โคตรคอแห้งเลยอ่ะ มีมาถาดเดียว
พี่ชายที่น่ารักก็อะไรให้ได้เราก็ให้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตนี้เรา
ร้องแล้วเมื่อวานไม่ต้องให้ร้องอีกพอ ร้องวันละครั้งเดียวพอ
โดเขาบอกว่าให้ติดชายอ่ะให้ติดชาย10 10 10อ่ะ กำลังใจสองแดงครับขอบคุณครับผม ว่าไม่ใบแดงนะครับผมเชิญครับผมเชิญครับ
ผีผ่านตรงนี้
ขอบคุณครับ
หล่อนะเนี่ยตัวจริง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดินดูตลาดนัดก็ได้
เพราะว่าครอบไม่รู้ดิครอบ เพราะว่า ภูมิใจนี้น้องหล่อใช่ไหม คือเดี๋ยวนี้คือเรา
กินน้ำสดไหม
หนูซื้อมากินไม่ใช่เหรอ ฮะหนูซื้อมากินไม่ใช่เหรอซื้อให้ใครกินอ่ะ
ก็อามาสั่งไงหนูก็ต้องสั่งอีกแก้วนึง
อะไรนะ แล้วหนูไม่กินเหรอ
ว่า แป๊บนึง
ขอบคุณครับครูแอม คือ แม่ อยู่นี่
อยู่นี่หนูอยู่นี่20อะไรวะ อันไหน112538เนาะ28 28อ่ะตั้งสบาย
ขอรถติ๊กมาฟังนะตอนนี้อยู่ที่42ใบแดงครับผมนี่คุณแม่มาแล้ว ฮะ สวัสดีครับ ก็กอดแม่แล้วไงสวัสดีครับ
อ๋ออะไรสดอยู่
สวัสดีแม่ แหวนสวยเนี่ย